เฝอขาลายถ้วยหน่อยสองค่ะ นี่สวยมาก
อย่าโกงอย่าโกงรีบไปโดดเลยครับ
ก็สัญญาว่าคลิปนั้นได้แสนไลค์ว่าจะกระโดดอันสูง ไม่ใช่แสนซับ
ปล่อยมือ พี่ว่าปอไม่ไหวหรอกอันสูงมันมันหวาดเสียวมาก
สวัสดีตอนสายที่วังเวียง หลังจากที่เมื่อวานนี้เราไปขึ้นผาเงิน ก็ทำให้พวกเราตื่นสาย <laughs> หนักหน่วงมากเมื่อวาน ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปบูรกูลหนึ่ง จะไปดูบรรยากาศว่าจะสวยงามน้ำใสเหมือนสมัยก่อนไหม แล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางอ่ะเราก็จะหาอะไรกินด้วย
พี่ว่าเราไปกินเฝอดีกว่าพี่เห็นร้านเฝอร้านหนึ่งไปกินเฝอ
โอเคได้ได้ได้เฟอก็ได้พอชอบกิน
ร้านร้าน อยู่ตรงไอ้ตรง Walking Street
ลองไปดู
เนี่ยเนี่ย
วันนี้เอากิจกรรมแบบเล่นน้ำเบาๆนะ <laughs> เดี๋ยวพี่อุ๋ยร้องไห้เมื่อวานสงสารพี่อุ๋ยมาก อ๋อ นี่เหรอ
อืมเฝอแซ่บ
เฟอแซบอาริยา
อารียา ลาบแกงอ่ะลอง
มาลองดู
ต้องแซ่บต้องแซ่บต้องแซ่บ
ลองดู โหในครัวหอมมาก <laughs> เฝอขาลาย เฝอขาลายคืออะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวจะลองดู เอาเฝอขาลายถ้วยหน่อยสองค่ะ
เรามาเสิร์ฟแล้ว
ยี่บุยแอบกินใช่ไหม
น้ำจิ้มแจ่ว
ก่อนเฝอจะมาเราจะชิมน้ำจิ้มแจ่วก่อน
อืมเป็นไง
หอมถั่วนัวอันนี้ถั่วหน่อยบ่ ดุย โอ้โหใหญ่มากขอบใจ
ได้หลายเนาะได้หลายเนาะ
เจ้าคือมันนัวถั่ว อร่อยอื
โอ้
มน่ากินมาก อ๋อขาลายก็คือ
เนื้อเนื้อ
เนื้อน่องลายใช่ป่ะเส้นเฝอ
ใช่
เนื้อน่ากินมากก็มีอันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้น ก็มีมะเขือเทศ แหละเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อน อืม น้ำซุปร้านนี้จะออกหวานๆหน่อยๆแล้วก็แจ่วก็ออกหวานๆหน่อยๆอื
มันอร่อยอยู่แล้วนะถ้าใส่มะนาวยิ่งอร่อยกว่าเดิมอีก
มอัน
อ๋อ
อันนี้ถ้วยเล็กนั้นตกใจมากถ้วยเล็กเหรอ <laughs> นึกว่าสั่งผิด หอมมะนาวมาก ใส่พริกอย่างเดียวเพราะว่าเพราะว่าน้ำน้ำซุปอร่อยแล้วอ่ะ อืม ก็จะลองใส่พริกมั่ง โอ้เข้าไปเลยอีกนิดนึงอีกนิดนึง อืม โหทีนี้ อืม ใส่พริกแล้วหอมพริกด้วยพริกเขาเป็นเหมือน เหมือนพริกใส่ในน้ำมันอ่ะ
พริกน้ำมัน พริกเผาพริกน้ำมัน
อืม อืม
เดี๋ยว
อืมเป็นลูกชิ้นเนื้อ อืมลูกชิ้นเขาอร่อยเหมือนลูกชิ้นลูกใหญ่ๆแล้วเขาหั่นมาให้อ่ะ โอ้ บางคนบอกเพราะว่าให้เอาแจ่วจิ้มผักใส่เข้าไปในเฝอด้วยผมก็ไม่เคยลองนะแต่ว่าส่วนตัวปอ <laughs> ชอบจิ้มอร่อยปะ
บอก เขาบอกว่ากินไงก็ได้แล้วแต่เราจะกิน
อืม
ได้หมด
จริงๆมันเป็นแบบอารมณ์แบบแล้วแต่เราจะปรุงอ่ะบางคนก็ชอบใส่ซอสพริกด้วยอะไรเงี้ยอืมบางคนก็ชอบกินใส่กะปิ เนื้อน่องลายคือดี ตัวเนื้อจะมีติดมันนิดๆอร่อยมาก ร้านเขามีห้องแอร์ด้วยนะอยู่ฝั่งนี้แต่ว่า
ห้องแอร์นะ แต่เราอยาก เป็นบรรยากาศกัน
เราอยากได้แบบบรรยากาศน่ากลัว
ดูน่ากลัวดิน่าอร่อยดี
ราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบพัน น่าจะเป็นราคาถ้วยเล็กกับถ้วยใหญ่
ช่วยเล็กใช่
ฮะ ถึงกับจกเครื่องคิดเลขเลยค่ะ ถ้าตอนนี้ก็ประมาณห้าสิบบาท แต่ว่าจริงๆแล้วเรทที่ปอแรกวันที่มาก็ได้เยอะกว่านี้
ได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวกินต่อแล้วก็เดินทางไปบูรกูลหนึ่งกันจ้า โอ้ที่นี่เขามีเรือนพักด้วย
อยู่ข้างบน
มีที่พักด้วยอยู่ข้างบนนะ บูรกูลหนึ่งก็ไปทางเดียวกับ เอ่อผาเงินที่เราไปเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ดูน้ำมันนี่โอ้ยังยังเต็มอยู่ยังเต็มอยู่
โอ้เต็ม <laughs> เฮ้ยประหยัดน้ำมันนะ
แล้วเราขี่ไปไม่กี่ที่เอง
หรือว่าเราใช้น้อย ระหว่างรอพี่อุ๋ยใส่เสื้อ
เพราะใส่หมวกไง
ให้ดู ดูหมอกโอ้ คือจะกี่โมงก็จะยังมีหมอกอยู่บนยอดเขาอย่างเงี้ย ไปเดินทางกันต่อจ้ะ โอ้ เออวันนี้มีหมอกข้างบนนิดนึงเห็นนะ สวย
เราขึ้นไปเมื่อวานในสูงกว่าเขาลูกนี้อีกนะ
ใช่เหรอ
หาเงินเนี่ย สูงกว่าลูกนี้อีกนะ
ใช่เหรอ
คิดว่าใช่นะ สูงกว่าลูกนี้อีกไม่ใช่ข้างหน้าเราเนี่ย สูงสุดเลยเขาเนี่ย
เมื่อวานนี้หนักหน่วงมากขึ้นเขาสงสารพี่อุ๋ย เดี๋ยวเราตรงไป นี่ขัวน้ำซอง โห โค้งนี้ โรงแรมที่เราพักอยู่ฝั่งนู้นเลยแล้ว
อันนี้ก็น่ามาพักนะ
อืมอันนี้ก็สวยเนาะ ดูแบบมีระเบียงทุกห้องเลยอ่ะ
เออมีต้นไม้มีสดชื่นดี
เออสวยดี นี่ร้านนี้เราเคยมากินเป็นร้านที่เรากินลาบ ใส่ถั่วงอกครั้งแรกในชีวิตร้านนี้แหละ
เรามากิน
<laughs> แต่อร่อยมาก
ตั้มมีร้านแรกด้วยซ้ำตัวเนี้ย
เออตำหมี่ด้วยตำหมี่เขาก็อร่อยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเวลาเดี๋ยวเราจะมานั่งล่องเรือแม่น้ำซองด้วยแล้วก็มากินข้าวตอนเย็นมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำซองตอนเย็นด้วย
ครั้งแรกเลย อ้วนนะอ้วนอยู่นะ
เอออ้วนอุ้ยวัวเขาอ้วนดีจังเลย
หญ้าหลายหญ้าหลาย นั่นผาเงินแน่นอนข้างหน้าเรา เราปีนกัน
เราสันนิษฐานว่าผานี้คือผาเงินที่เราเคยปีนเมื่อวาน เนี่ยอันนี้ผาเงินอันแรกแล้วก็ข้างบนนู้นเป็นผาเงินจุดที่สองที่เราไปเมื่อวานเออใช่
จะหาทำ
<laughs> ตอนนี้เรามาหยุดดูว่า ผาอะไรเป็นผาอะไร
เออผาเงินชั้นหนึ่งอยู่นู่นเออ
ตรงนี้
ชั้นสองอยู่นู่นบนสุดเลย
ชั้นสองอยู่บนนี้เมื่อคืนเมื่อวานนี้เราเดินจาก ข้างล่างขึ้นมานี่เราไปนั่นเหรอ ไม่ใช่หรอกพี่อุ๋ยมันไกลมากเราเดินขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ สูงสุดของลูกนั้นใช่สูงสุดของลูกนั้นเลย
อันนี้หรือเปล่าอันอันอันนี้หรือเปล่า
ขึ้นไปสูงสุดไม่มีภูเขาบังบนนี้แล้วที่เราขึ้นไป
นี่ คือบางทีอ่ะจะเวลากี่โมงจะเที่ยงจะบ่ายจะแดดร้อนก็ยังเห็นหมอก
เมฆหมอกอยู่ตลอดเลยครับ
อยู่บนภูเขาตลอดเลย
สวยมากตรงนี้
โอ้ฝั่งนี้สวย
ว้าว
นี่
วิวพันล้าน
สวยมาก นี่ตอนบ่ายนะทุกคนแดดร้อนจ้าๆเลยนะแต่ยังมีหมอกอยู่ข้างบนเลย
เสา
โอ้ สวยมาก ตรงนี้เหมือนเขากำลังจะเตรียมทำนา มีร้านอาหารตรงนี้ด้วย นี่เราใกล้ถึงแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นทางเข้าเนาะ
ใช่อีกเจ็ดร้อยเมตรครับบอกตรงไป
เจ็ดร้อยเมตร รอบนี้แบบเรามาต้นไม้เขียวขจีกว่ารอบที่แล้วนะ โอเคถึงแล้ว ลานจอดรถจอดข้างนอกเหรอ
จอดรถจากข้างนอกกันนะครับอ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อเปลี่ยน
อ๋อขอบใจไป อ๋อตอนนี้จอดข้างนอกนะตรงนี้
อ๋อโอเค ง่ายมองจอดไว้พี่หมดแล้วเนาะง่ายมาไหมเนาะ
ขอบใจ ทางเข้าจะมี ของกินมีเสื้อผ้าขาย สบายดี สองคนเท่าไหร่
ตัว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 
ขอบใจ ที่นี่เปิดเจ็ดโมงครึ่งปิดหกโมงเย็นค่าปีคนละสิบพันกีบ ข้างในก็จะยังมีร้านอาหารข้างในด้วยเหมือนเดิม เมื่อกี้น้องบอกว่าถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก แต่วันนี้วันธรรมดา นี่ร้านอาหาร เขามีให้อาหารปลา เอาจานหนึ่ง
ตะกี้เข้ามามันเป็นหัวอาหารเนาะ
ขอบใจ เออกินผักกันดิ
น้ำเขาเนาะเออแมนอยู่แมนอยู่มันมันมันเนาะ
อืมเออดี เป็นผักดีกว่าเนาะ
เป็นมันมัน เป็น
ให้ให้ให้ตรงไหนได้แดข้างในได้บ่ลองให้อันเดียวจะเป็นไง
มันกินยังไงวะเฮ้ยกัดกินอย่างนั้นเลยนะ
นั่นไง โอ
กินกะห้ล่ำปีอร่อยครับ
เยอะมาก โอ้โห
มันคือชอบกินกะหล่ำปีวะ
โอ้เยอะมาก
นู้นของนู้นนู้น
หมดเลย
ถ้าพอลงไปมันกินบอลเลยนะ
กินไม่ได้หรอกหมดแล้ว
กะหล่ำ
ที่โดดเปลี่ยนไปนะ
เออ
ที่กระโดดน้ำเปลี่ยนไปเมื่อก่อนนี้สูงกว่านี้หรือเท่านี้
มันเป็นไม้ยื่นออกมากิ่งไม้เขาตัดแค่กิ่งออก
อ๋ออันนี้อันนี้คือกิ่งไม้หายไป
แล้วก็สร้างบันไดนี้ขึ้นมาแทนไง
เพราะว่าครั้งนี้ที่เรามาน้ำสีไม่ฟ้าเหมือนครั้งที่แล้วเพราะว่าอาจจะเป็นที่ฝนตกฝนตกทุกวันเรามาฝนตกทุกวันเลยโอ้
<laughs> น้ำแรงมันเลยไม่ใสเท่าไหร่
เข้าไปข้างในอยากเล่นน้ำแล้ว
ปอ
ไม่มีใครเล่นน้ำเลยมีแต่ท่านผู้ชมอ่ะ
ใช่ ปอจะต้องโดดแล้วแหละปอติดค้างการกระโดดบนชั้นที่สองอยู่นะ
เพราะ ปอบอกว่าแสนไลค์
หนึ่งแสนไลค์ไม่ใช่หนึ่งแสนซับนะทุกคน
คลิปนั้นพอได้หนึ่งแสนไลค์ปอจะกลับมากระโดดอันสูงนั่นมันไม่ถึงแสนไลค์นะ
ปอจะกระโดดหรือว่าปอจะไปปีนผาเงินสองอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> กระโดดก็กระโดดก็ได้กระโดดก็ได้
เลือกเอา ยอมยอมกระโดดใช่ไหม
ตรงนี้บันไดเปลี่ยนไปนะตอนนั้นเป็นบันไดไม้เนาะเดี๋ยวปอไปเช่าชูชีพตัวละสิบพันกีบต่อหนึ่งชั่วโมง
อ่ะ อ่ะ ยังปอต้องเป็ดนะ
ไม่พอ
<laughs>
เป็ดเล็กเอาตัวหน่อย
เดี๋ยวดูน้องเขาขึ้นไปโดดกันอ่ะไปปอไปต่อไปปอไปลายต่อไป
หายพูดไปก่อน
ถอดรองเท้าไปดิ <laughs>
เออรอบนี้เขาได้ไกลแล้วลงมาตรงนี้ก่อนเนี่ย
เออปอแค่จุ่มน้ำก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยโดดเป็นไงเย็นไหม
โอ้โหหนาวไม่เล่นแล้วได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
มันหนาวอ่ะ
สบายมีชูชีพไม่ต้องออกแรง
ใช่เหรอ
นะ
ขาถึงไหมอ่ะ
ถึงถึงอยู่ลงมาลงมานี่พี่ก็จะลงแล้วนี่
เอาลงลง
<laughs>
เอาลงลงลงขาไม่ถึงแล้ว
หลุดไหมชุดหลุดไหม
ขาไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึงแล้วนะ
แต่ไม่หลุด
ได้มาเอาขาขาตีขาตีสู้ไปทางนู้น
โอเคนั่น ไม่ใช่ชิงช้าไม่ชิงช้า
น้ำมันไหลแรงนะปอไอ้สู้ดีไอ้สู้ดี
ใจร้าย
เออ
ขึ้นยังไง
ขึ้นอะไรเหยียบเหยียบขึ้นเหยียบขึ้นเหยียบขึ้น
ได้แล้วอ่าอันนี้ท่าที่หนึ่งเล่นชิงช้าก่อนซอฟ
อย่าโกงอย่าโกงรีบไปโดดเลยครับมันหนาว
ๆที่แล้วปอสัญญาว่าถ้าคลิปนั้นได้แสนไลค์ว่าจะกระโดดอันสูงไม่ใช่แสนซับ
ไหนๆก็มาแล้วน่ะอ่ะ
เออปอจะลองดูก็ได้
โอ้ อ่ะดูเขาโดดก่อนหันไปนู่นเดี๋ยวหันให้หมุนให้รอ
โอ้ยตื่นเต้นแทนมาก
โดดเลยโดดเลย
โดดเลยโดดเลย
โดดเลยเชียร์เชียร์
แหนแซวเชียร์เขา
ไปเดี๋ยวเราไปโดดกัน
ขาไม่ถึงพี่อุ๋ยปูลอยไปแล้วพี่ดึงไปขาไม่ถึง
ดูพี่เขาโดดกันอีกช็อตนึงกัน
อ้ายโดนแล้ว
โอ้ อ่ะพี่ไปโดดรอบนึงก่อนนะ
เร็วๆพี่อุ๋ยสู้ๆเร็วๆเร็วๆพี่อุ๋ยกำลังจะขึ้นไปกระโดด นับให้ด้วยดิหนึ่งเฮ้ยหันหลังเหรอ เฮ้ยอย่าหันหลัง หันหน้าเหรอ เสียวแทนมาหนึ่งสอง ทำไมกล้าโดดวะ
พี่ปอไม่กล้าโดดหรอก
อ้าวแต่พี่ต้องไปรอปอตรงนั้นได้ไหม
พี่ยังพี่ยังจะไม่โดดเลย
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน
อันเล็กก็พอ
ค่อยๆซอฟๆไปทีละนิดทีละหน่อย
ไป ใช่
ก่อนดีคือลงไปลงอ๋อ
พอจะโหนอันนี้นะ เดี๋ยวจะลงรอข้างล่างปอโหนตึงๆเบี่ยงตัวแรงๆนะไม่งั้นปอตกใส่หินนะ ลงมาลงมา ไปไปมือ อันใหญ่อย่างเสียวเลยพ่อขึ้นไปดูก่อนไหมเผื่อพ่อเปลี่ยนใจ โอ้โหเขาโดนอีกแล้ว สองสามรอบ พี่พาขึ้นไปดูก่อน
เอาจริงๆไหมอันเตียนี่ก็ก็เสียว ไม่เป็นไรค่ะไม่รีบไม่รีบค่อยๆลง มันต้องหลับตาด้วยเหรอ เอาแล้วนะ หนึ่งสอง
เป็นไง
หลับ
อ่าเข้าฝั่งเข้าฝั่งเข้าฝั่ง พี่ว่าปอไม่ไหวหรอกสูงมันมันหวาดเสียวมากอ่ะรอบนี้จะพาปอขึ้นไปข้างบนอ่ะดูเขาก่อนนะ ขึ้นไปข้างบนกัน เราจะไปอ๋อข้างบน
มันจุ่มลงไปเลยนะ
ใช่มันจมหัวมิดเลยนะ
เออ
นี่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยแค่ชั้นล่างยังกลัวเลยเนี่ย
แต่ว่ามันจุ่มก็แค่เดี๋ยวมันก็ลอยเพราะมีชูชีพไงพี่
ใช่ปอรัดล่างไม่เป็นไร
อ่ะ
แต่มันจุ่มลงไปแต่เดี๋ยวมันก็ลอย
อ่ะก็ได้เอาขอกำลังใจหน่อย
กั้น กั้น
ขอกำลังใจได้ไม่เป็นไรหรอก
ปอปอต้องกั้นหายใจ ปอไหวไหมล่ะขาจังแล้วเนี่ย
ได้
ขาแข็งแล้วเนี่ย
ค่ะ
ให้ปอไปดูก่อนนะปอปอไหวไหม ตัดสินใจก่อนโดดไม่โดด
ดูดิ
ไหวไหม ปอไหวไหม ไม่ไหวนะปอเนี่ย มาก็เสี่ยวเหมือนกัน
สองนับให้ไหม
ยึกเดียวโอ้โห สุดยอดครับ โอ้ มันแค่แป๊บเดียวอ่ะปอแค่แป๊บเดียว เอาไม่เป็นไรจริงไม่เป็นไรทุกคนรอรับอยู่เนี่ย
อุ้ยเก่งมาก อ่ะครั้งหนึ่งในชีวิต เอานะ ให้ผักให้ไหมพี่เขาบอก อ่ะหนึ่งสอง แม่จ๋า หนึ่งสอง
เป็นไง
เย้
กว่าจะโดดได้
นี่รอบนี้ไม่สำลักน้ำ
โล่งไหมโล่งไหม
มันแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยประมาณสองวิแบบ ไม่รู้ว่าตัวเองกรี๊ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ ไงรู้แล้วรอบแรกทีนี้กล้าแล้วยัง
ก็พอแล้ว พอแล้ว
กี่รอบก็เสียวบอกเลยกี่รอบก็เสียวมันมันมันสูง
คนที่กระโดดหลายๆรอบนี่เก่งมากโอเคนะตามสัญญาแล้วนะหรือไม่ใช่ตามสัญญาดิ
ตามคำเรียกร้อง
ตามคำเรียกร้อง
ให้ปอไปโดดข้างบน ทำได้แล้วนะ
โอเค ไป
ไปเดินทางกันต่อไหมยังไง
ก็ ก็อยากอยากไปดูบูรกูลสามอ่ะแต่ไม่รู้จะเล่นไหวไหมตอนนี้มันหนาวมาก
เออ ไป
ก็ เดี๋ยวลองดูก่อนถ้าเล่นไหวก็ไปต่อที่บูรกูลสามกันจ้า